อุ้ย งามคัก สวยงามบริสุทธิ์เลยดอกเนี้ย สวยงามบริสุทธิ์ผุดผ่องเลย เอ้ย สวยบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ผุดผ่องหายากแบบนี้ อันนั้นดอกหนึ่ง นู่นดอกหนึ่ง หายาก หายาก โอ้ โอ้ เจอเยอะเลย ถ้าเจอ เจอเยอะเลย ถ้าไม่เจอ ไม่เจอเลย ถ้าเห็ดกินได้ แมงเขาก็จะกินได้เนาะ แมงก็จะมาเกาะมากินเต็ม เพราะว่าออกใหม่ แมงก็เป็นอาหารของแมงนะคะ เนี่ยมอสที่นี่นะ เต็มป่าเลย ที่บ้านเราเก็บมอสขาย ดอกเบ้อเร่อ ได้เยอะแล้ว ว้า อุ้ย ต้องแย่งกับทากเด้อ ทากเยอะมากเลย นี่ดอกนึง นี่ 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 ดอกสวยมาก โอ้ สวย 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 สวยมาก สวยมาก